เรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าทำเอาขาเผือกตาสว่างคุณผู้ชมขาเพราะว่ากวาง AB Normal ค่ะเขาออกมาโพสต์เดือดกลางดึกเลยนะคะถึงสาเหตุเลิกแท้จริงแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่ค่ะแน่นอนค่ะว่าคู่นี้หลายคนก็จับตามองอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าเป็นคู่รักที่หลายคนเป็น เอฟ ซี แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าแอบเสียดายเหมือนกันนะคะช็อกวงการเลยค่ะเพราะว่าคู่รักนักร้องคู่นี้ก็คือน้ำหวานซาซ่านะคะมีการออกมาประกาศเลิกฟ้าผ่ากับกวาง AB Normal ค่ะคือทั้งคู่เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะมีการปิดฉากคู่รักนักร้องนะคะหลังจากแต่งงานได้แค่สามปีเท่านั้นค่ะทางด้านของน้ำหวานซาซ่าค่ะก็ออกมาแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมเอาไว้นะคะว่าหวานกับพี่กวางเนี่ยตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์ของเราลงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกันขอบคุณค่ะอันนี้ก็มีการโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าทางด้านของกวาง AB Normal ก็ออกมาโพสต์เดือดกลางดึกค่ะถึงสาเหตุที่มีการเลิกกับน้ำหวานนะคะบอกว่ามันเกินจะรับไหวแล้วค่ะโดยมีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะว่า ว่าจะเงียบแล้วนะว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อนพอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักษา บ้าบออะไรมาโวยกันอีกจะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าเรื่องราวระหว่างผมกับหวานเนี่ยไม่ได้มีใครนอกใจมีมือที่สามเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความที่เป็นความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวานซึ่งเกินจะรับไหวแล้วถึงจุดแตกหักแล้วถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้วและนี่คือเหตุผลถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้วมีสตินิ่งกว่านี้พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับพร้อมกับมีการได้เขียนแคปชั่นเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าตามนั้นนะครับอย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะชีวิตคนเรามีหลายมุมซึ่งก็ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ